ครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ Peach Cosmania นะครับ วันนี้นะครับผมก็บอกเลยว่าผมจะมาแต่งหน้าในลุคของแต่งหน้าเดินทางไปยิม เน้นว่าเดินทางไปยิมนะ ไม่ใช่ไปถึงแล้วไปเล่นในสภาพที่แต่งหน้าอยู่ แต่ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าวันนี้เราแต่งหน้าในรูปแบบของเบาๆสบายๆนะครับ ลงไม่กี่อย่างเองนะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมีสงสัยว่าเฮ้ยทำไมไปยิมต้องแต่งหน้าด้วยวะ ซึ่งบอกก่อนเลยว่า เวลาเราเดินทางเนี่ยเราก็ต้องเผชิญกับมลภาวะต่างๆใช่ไหมรวมถึงว่าเราต้องแบบเจอพบปะผู้คนที่ต้องสวนทางเรามาอย่างเงี้ยเราจะได้ดูแบบว่าเฮ้ยมีความมั่นใจที่จะในการพบปะผู้คนเหล่านั้นนั่นเองนะจ๊ะและสามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเก้งกวางปางชนีก็สามารถแต่งลุคนี้ได้นะฮะงั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าการแต่งหน้าเดินทางไปยิมนั้นเราแต่งกันยังไงนะครับไปดูกัน เอาละครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับกับการแต่งหน้าเพื่อไปออกกำลังกายที่ยิมของผมนะฮะซึ่งบอกก่อนเลยว่าเพื่อนๆสามารถนำอุปกรณ์อื่นๆไม่ว่าจะเป็น BB ครีมหรือว่าแป้งเซต BB ครีมนะฮะสามารถนำมา adapt แล้วก็ apply กันได้นะฮะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นยี่ห้อเหมือนกับของผมนะฮะและที่สำคัญเนี่ยผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะฮะและยังไงถ้าจะมาพูดคุยกับผมเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะมาสัพเพเหระกันเมาท์มอยอะไรก็ว่าไปก็สามารถเข้ามาคุยกันได้นะฮะที่ www.facebook.com/peachcosmania จ้ะแล้วยังไงวันนี้ผมก็ไปก่อนละแล้วเจอกันนะครับในคลิปหน้าไปก่อนครับบ๊ายบาย